สวัสดีครับคุณพ่อครับ มารับน้องส้มครับ ว่าจะชวนไปทำบุญนะครับ
ใหม่ Bridgestone ไมล์ศูนย์หนึ่ง จะไปตามมาให้
ส้มรอพี่แป๊บ ผู้ใหญ่สมัยนี้หลอกยากนะ ว่าแต่เราไปไหนกันดีเนี่ย
ก็ยางมันฟ้อง ใหม่ Bridgestone ไมล์ศูนย์หนึ่ง Sport Look
Bridgestone.
เออ นี่คุณช่วยแฟกซ์สัญญาไปให้ลูกค้าที ระวังหน่อยนะ นี่ต้นฉบับ
อืม หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเจล ก๊อกน้ำสันว่าดีนะ จริงๆไม่ต้องใช้ความเซ็กซี่ก็ขายได้
เบอร์สี่ค่ะพี่
สีชมพู
ไม่เชื่อใช่ไหมมาดูกัน
ก๊อกน้ำเราดีนะพี่ทำมาจากทองเหลือง
เออรู้
แล้วพี่จะรับสีไหน
เอาสีอะไรก็ได้มาห้าอันปะ
ก็ยังขายดีอยู่
ทำอะไร
ของเราดีนะพี่
ตลกอะขายของอะ
แต่คนซื้อไม่มีความสุขหรอก
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
เอาว่าว่าว่า
กลับมาเป็นแบบเดิมดีกว่า ได้ความสุขได้ก๊อกน้ำสันว่า
สวัสดีครับพบใครครับ
พบคุณมานพครับ
แลกบัตรครับ
ไม่ทราบว่าพบใครคะ พบคุณมานพครับ
เดินตรงไปแล้วซ้ายมือเลยค่ะ รับกาแฟไหมคะกำลังอุ่นๆเลยค่ะ
เพิ่งเปิดบริษัทก็อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ คุณเอกสิทธิ์หรือเปล่าคะ
ต้องขยันทำทุกอย่างเลย
อ้าวเอกสิทธิ์ผมมานพครับ เชิญครับเชิญ
เราสนับสนุนคนขยันกาแฟกระป๋อง Black Up Black Up
Woyɛ dɛ.
Thirsty. Lemon, lemon, lemon. Lemon, lemon, lemon. Thirsty. Lemon, lemon, lemon. Lemon, lemon, lemon.
Ọgbajie. Hey!
Thirsty? Lemon, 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 lemon. Thirsty? Lemon, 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 lemon. Thirsty? Lemon, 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 lemon.